จุงกระไม่มองบนกลุ่มเนี่ยครับผมสวัสดี FC พี่น้องทุกคนครับวันนี้ผมมาใส่เบ็ดปลาไหลนะครับตามที่ผมให้สัญญาไว้ว่า ผมจะมาหาปลาไหลนะก็มาแล้วหมายนี่แหละไอตัวที่กิน 3-4 รอบแล้วไม่หลุดแล้วไม่ติดเนี่ยไอจากคลิปที่แล้วนะครับผม ก็มาดูตลอดฝั่งแล้วไม่ได้ถึงตลอดมากก็หาเป็นช่วงๆไปไม่เจอเพิ่มเลยครับ แต่ก็ไปเจอฝั่งนู้นเจออีก2รู3รู มีแต่รูใหญ่ๆเท่านี้มาก่อนเลยครับผมมีแต่รูใหญ่ๆเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวใส่รูนี้เสร็จยังไงก็เดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นครับผมมีเวลาจำกัดประมาณชั่วโมงนึงดูว่าเราจะทำภารกิจเสร็จไหมไปครับผมใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กระทืบไลค์กระทืบแชร์เยอะๆนะครับผมคนจะได้ดูเยอะๆแล้วก็ ผลักดันด้วยเฉพาะทาง YouTube แล้วก็ทางเพจเนี่ยโหโดนปิดกั้นหนักมากครับผมแล้วก็รบกวน FC ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปดูกันเลย มาในเหยื่อเนื้อหมู3ชั้นนะครับผม เหยื่อเนื้อหมูติดมันนะครับผม เอ้ยเดี๋ยวผมลืมไม้ส่ง นี่ครับ แต่ว่าตอนใส่เนี่ยคือมันชันอย่างนี้นะมันตั้งกล้องไม่ได้นะพี่น้อง ต้องขออภัยจริงๆครับผมมันตั้งกล้องไม่ได้ นี่ครับ จะให้ดูรูก่อนเผื่อบางคนมาคนใหม่มา เดี๋ยวจะไม่เห็นนะครับ ไม่รู้จะเห็นไหมนี่รูอยู่นี่ครับรูใหญ่อยู่ ครับแต่ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ไหมกิน3รอบแล้วไม่ติดสักทีครับ ไปครับผมเดี๋ยวใส่เหยื่อเลย สักครู่ครับตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม นี่เบ็ดเบอร์13เบอร์13นะครับผม เบ็ดเบอร์14ของโชกุนครับเอ้ย13ทำผิด เบ็ดเบอร์13ของโชกุนครับ ปั๊บ คราวที่แล้วเหยื่อไส้เดือน กินเท่าไหร่ก็ไม่ติด คราวนี้เป็นเหยื่อนี่ดู ถ้าเกิดไม่ติดดิแปลว่ารูใหญ่ใหญ่แต่รูครับตัวเล็กนะครับผม พร้อมแล้วใส่เลยครับ ประมาณเด้อปุญญาเด้อ นี่ครับรูปลาไหลที่ผมบอก1ใน2รูที่เจอครับ เอาละใส่เลยครับ เอาละ เอาละ เรียบร้อยครับ นี่หมายนี่รูนี้ยังใหญ่เลยครับ เขาใส่ไปแล้วนะมีคนมาหาก่อนหน้านี้แล้วครับ ผมเดินมาก็มีรอยโกย รูเบลเลอร์นะครับ ไม่รู้ว่าไปได้ยัง นี่ครับ รูบักใหญ่เลยครับ ไม่มีน้ำพุ่งออกมา น่าจะเอาไปแล้วนะไม่น่าจะรอดนะ เสียดายครับ ไปดูรูที่2รูนี้ค่อนข้างจะใหญ่ครับ ชัดเจนเลยนี่ ผมคิดว่าเป็นรูปลาไหล 100% ครับ อุ้ย นี่ครับโหใหญ่มากเอาละเดี๋ยวเราจะทำการใส่ครับ มาลุ้นกันครับว่าจะติดไหม เขาจะกินไหมนะครับผม โอ้ อย่าได้ลึกเลยครับ ละ ตักไม้ไปรอครับ โอเคครับผมใส่ไปแล้ว3รูนะพี่น้อง เดี๋ยว มาว่ากันนะครับผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนตอนนี้ลูกสาวน่าจะตื่นแล้วนะครับผม พอตื่นก็ไม่เห็นพ่อแล้วก็จะงอแงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนช่วงเย็นนะครับ ก็ภาวนาอย่าให้หายนะเพราะว่า มีคนมาขุดหลุมปลูกผักใกล้ๆผมก็ใส่เขาเห็นด้วย มันไม่มีทางเลือกพี่น้อง หวังว่าจะไม่หายนะ เพราะว่าเขาคงจะมีจรรยาบรรณไม่มาขโมยเบ็ดเรานะ <laughs> เอาแล้วครับผม มาถึงหมายแล้วครับ ก็ตอนมาใส่ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเจ้าของที่แถวนี้แหละ เขามาขุดตรงคลองนี่นะ ขุดปลูกผัก มาลุ้นกันว่า เบ็ดจะหายไหม <laughs> ภาวนาอย่าให้หายนะผม โอเคแล้วก็ถ้าเกิดติดไม่ติดยังไงขออนุญาตลงนะพี่น้องได้ไม่ได้ยังไงก็ขออนุญาตลงนะครับผม แต่ยังไงก็ขอให้มันหมาน นะครับ พอรูปลาไหลแต่ละรูที่ใส่ 3-4 รูนี่ใหญ่มากมีรูนึงผมใส่ซ้ำรูเขานะครับผม มาดูว่าจะหมานไหมไปดูครับ ไปดูกันเลย ตรงนี้ที่แรกครับ เชือกตึงไหม เชือกสีเขียวตึงไหม ไอ้ยะตึงครับผมนี่ มันมองไม่ออกนะเพราะมันกลืนกับนี่ครับ ก็ไม่ถึงก็ตึงมากแต่ว่าก็ดึงไปสุดอะ นะครับดึงไปสุดนะ อันที่สองอันนี้ผมใส่ซ้ำรอยเขา ตึงไหม เฮ้ยทุกคนมันดึงเว้ยเฮ้ย เอา นี่ครับซ้ำรอยเขาครับรูใหญ่มาก ดึง มีดึงว่ะ เอา หมานสองละมีลุ้นสองนะครับผม มาดูอีกอันนึงอันนี้รูใหญ่เหมือนกันครับ อันนี้ไม่กินครับผม อันนี้รูใหญ่มาก อุ้ย แปลกใจครับ ไม่มีตัวเหรอแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูนะมันมีตัวอยู่นะ วุบ ดูน้ำอยู่ ดูน้ำขึ้นลงขึ้นลงครับชัดเลยครับ มีตัว 100% นะ เฮ้ยเอาไงดีวะ ถ้ามันไม่กินวะทุกคน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมใส่ทิ้งไว้แล้วกันเนาะ พรุ่งนี้เช้ามาว่ากัน มาลุ้นอันนี้อันแรกก่อนครับ ติดไม่ติด มันอุ้งกันทีครับผม มันดึงเกือบสุดนะ โอ้ ติดหรือเปล่าเนี่ยพี่น้อง โอ้ไม่ติดครับผม โอ้ดึงไปยังไงไม่ติด ไม่แปลกจัง แน่กับเราหรือเปล่าเนี่ย มันไม่กินไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ซ้ำครับ ไม่กินตอนนี้ก็เดี๋ยวบอกว่าตอนเช้าครับผม ดึงซะตื่นเต้นเลย ใหม่ครับ ดึงซะเกือบสุดเลย <laughs> ไม่ติดครับ อันนี้บ้างครับผม ไม่รู้ว่าจะติดไหม ดึงเกือบตึงเลยครับผม โอ้โหแมงวีก็เยอะ โอ้โหหลุดครับผม โอ้โหม้วนอย่างนี้เลยครับ โอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้อง เอ้า อะไรวะเนี่ยทำไมไม่ติด โอ้ เละตุ้มเป๊ะเลยครับ เอา ไม่ได้ตัวเฉย เบ็ดอาจจะใหญ่ไปครับเสียดายก็เบ็ดเบอร์14เบอร์10ของโชกุนโดนขโมยไปครับ ขโมยยกแผงเลย ถ้าเบ็ดเบอร์เล็กกว่านี้คือเจ๋วมากครับผม โอเค เสียบไว้ เอาละ มารอลุ้นพรุ่งนี้อีกว่าจะได้ไหม นะครับ ไปดูอีกอันหนึ่งครับผม ไปเอาละครับมาถึงแล้ว มาดูกันว่าจะกินไหม เย็นนี้เราจะได้ แต้มบ้างหรือเปล่า โอ้จุย เอาละตึงอีกแล้วครับผมเชือก ดึงไปอีกแล้วไม่รู้จะติดไหม <laughs> ดูครับเดี๋ยว สุดอีกแล้วครับผมไปเดี๋ยวจัดการตั้งกล้องครับไป ขอให้ได้ครั้งนี้ขอให้ติด มา จะได้ไหม โอ้ไม่ตึงอีกแล้วครับผม เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ไม่ได้อีกแล้วพี่น้อง เหยื่อหมดอีกแล้ว เฮ้ย ปลาไหลอะไรกินเหยื่อไม่ติดสักทีครับ ไม่เคยเจอแบบนี้ครับมีแต่กินแล้วติดกินแล้วติด อันนี้เหยื่อหมดแต่ไม่ติดครับ มาอีกรอบครับ โอเคสรุปวันนี้นะครับผมใส่1รู2รู3รู4รูนะครับกิน2รูกิน3รู แต่แปลกสุดคือไอ้รูนี้กิน5รอบแล้วมันดึงทุกรอบครับ หนักสุดก็คือช่วงดึก ใส่ปุ๊บกินปั๊บใส่ปุ๊บกินปั๊บเหยื่อไส้เดือน2รอบใส่2รอบแล้วก็ พอไม่ติดก็ใส่อีกรอบนึงแล้วก็เดินไปยามนะครับ กลับมาไม่กินก็เลยตัดสินใจว่าตอนเช้าจะเอาเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมแหละแต่เชือกยาวกว่าเดิมมาใส่ กิน กู้เสร็จมาดูกินดึงมาไม่ติด มาตอนบ่าย มาเปิดอีกคลิปมึงคลิปคือคลิปนี้ ใส่ไว้เขากลับมาดูตอนเย็นอีกทีดึงอีกไม่ติดอีกช่วยบอกทีมันเป็นเพราะอะไรครับผม งงมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันครับว่าเป็นมันจะได้ไหมไงก็ขออนุญาตลงนะครับผมแล้วก็ถาม FC ว่า มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ไป เขากลับบ้านก่อน <laughs> งงมาก <laughs> มีรูใหญ่ๆสวัสดีตอนเช้าๆครับ มากู้เบ็ดกัน นะครับกู้เบ็ดปลาไหล เมื่อวานอัปเดต เมื่อวานก็คือ ใส่ไว้กิน2หลังนะครับหลังแรกใส่แล้วหลุดหลังนู่นใส่มา4-5 ครั้งวันนี้แหละ5 ครั้งเมื่อวาน ที่ใส่ล่าสุด ไม่ติดสักครั้งครับผมไอ้ฝั่งนู้นรูใหญ่นะ รูขนาดนี้เลยผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมไม่ติด <laughs> โอ้แปลกมาก โอ้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหม ไอ้รูใหญ่ฝั่งนู้นอ่ะโอ้โหรูยังใหญ่เลย ไม่กินครับเมื่อวาน ใส่ดูซ้ำเขาเมื่อวานนี่ก็กินอยู่นะแต่ว่าไม่ติด เหมือนดึงไปเฉยๆแปลกครับ ช่วงนี้ใส่ปลาไหลได้แปลกๆมากเลยเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า จะเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวจะเกิดยังไงก็กู้เลยนะครับผม ได้ไม่ได้ไงขออนุญาตลงนะครับเพราะว่า เจอแปลกๆนะครับเผื่อได้คำแนะนำจาก FC นะครับว่าจะทำแบบไหนแก้อะไรยังไงนะครับผมไปเลยครับ มาแล้วมาแล้วมาถึงแล้ว ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ติดจะกินอีกไหมเนาะนี่ ตัวนี้กินแล้วหลุดครับ เฮ้ยมันดึงอยู่นะแต่ก็ไม่ตึงอีกแหละ โอ้น้ำลดพี่น้อง โอ้ไม่ติดอีกแล้วพี่น้อง เหยื่อหมดเช่นเคยครับ อ้าวแปลกเว้ย แปลกครับ อะไรวะ อันนี้ล่ะวันนี้ไม่กินอีกแล้วครับ เมื่อวาน ดึงไปแต่เดี๋ยวไม่กินนะ นี่ไม่กินครับ ใส่เข้าไปแล้วแหละโอ้โหรูใหญ่มากอันนี้รูใหญ่สุดๆครับ รูใหญ่มากนะตัวเกือบโลนะตัวเนี้ยผมว่าเผลอถึงด้วยซ้ำไปครับ มาดูอันนี้ครับ อันนี้ขอให้กินขอให้กินขอให้กิน ชึบ ดึงอยู่นะพี่น้อง ดึงแต่ไม่สุดว่ะ เฮ้ย อ้าว ไงกลายเป็นรูปู ไงเนี่ย <laughs> ทำไมกลายเป็นงี้ทุกคนตอนผมใส่น้ำขึ้นน้ำลงนะขออภัยครับ ตอนผมใส่น้ำขึ้นน้ำลง ติดปูเฉยเลยพี่น้อง ดูดิน้ำยุบไปขนาดนั้นน่ะ น้ำเต็มรูเลยนะถ้าได้ดูตอนแรกอ่ะ อ้าวกลายเป็นรูปูเฉย รูปูบ้าอะไรไม่มีขุยไม่มีอะไรเลยพี่น้อง เอาเบ็ดไปแล้วเอาใส่ปลาไหลติดปูครับเป็นครั้งแรกในชีวิตผมครับ มาถึงแล้ว มาดูว่ารอบที่5นี้มันจะเป็นยังไงครับ ผมว่ามันตึงอีกแหละแต่ว่ามันไม่ติดหรอก <laughs> มันแปลกครับ ตึงไหมนั่นเห็นไหม เห็นไหมตึงอีกแล้วเนี่ย ตึงอีกแล้ว นั่นหลุดอีกแล้วครับ โอ้แปลกมากแปลกประหลาดมากมากๆเลยพี่น้อง รูปบักใหญ่เลยครับ ดู น้ำขึ้นโอ้โหดูน้ำขึ้นน้ำลง มีตัว1,000,000%งี้ต้องเจอเหยื่อหอยเชอรี่ เดี๋ยวเอาเหยื่อหอยเชอรี่มาจัดการครับ ผมอยากรู้ว่าตัวมันใหญ่ขนาดไหน ทำไมมันกินแบบนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาจัดการไอ้ตัวนี้เลยดีกว่า นะ ไอ้รูนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับผมก็สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ งงก็คือไอ้รูนี้5 ครั้งกินไม่ติดสักครั้งครับผมไอ้รูนั้นที่ได้ปูน่ะผมพูดเลยว่าถ้าใครด่าผม <laughs> ขอให้ดูให้จบนะแล้วมา วิเคราะห์ร่วมกันนะครับผมสำหรับผมคิดว่ามันเป็นรูปลาไหลจริงๆแต่อาจจะโดนเขาเอาไปแล้ว นะครับ อย่างแรกนะเอาไปแล้ว หรืออาจจะมีตัวเล็กอยู่ก็ได้นะครับตัวใหม่เข้ามาแต่เป็นตัวเล็กกว่าเดิมเพราะว่าตอนผมเห็นนะคือน้ำมันเต็มรูนะครับ ไม่มีขุยปลาไหลจะไม่มีขุยเหมือนปูนะ ไม่มีรอยเดินนะครับผมรอยเดินเข้าออกของปูรอยเท้าเขาจะมี10ขาของเขาน่ะ8ขาของเขารวมกล้ามแล้วก็10นะครับ ไม่มี แล้วผมเอานิ้วจิ้มไปมันน้ำมันขึ้นลงบวบ บวบเหมือนอันนี้เลยนะครับผม ทีนี้พอมาใส่ พอมันยามรอบแรกเนี่ย ไม่กินนะครับ ถ้าเป็นรูปูมันต้องดึงออกมันต้องมีกินนะครับหรือไม่ก็ บางครั้งผมใส่ถ้าเป็นรูปูเนี่ยมันจะคาบออกนะพี่น้องมันจะคาบเอาของแปลกปลอมมันจะออกจากรูมัน แต่นี้พอตอนเช้ามา มันมาเป็นรูปูเฉยๆมันปูมันติดเฉยๆเฉยเลยถ้าเป็นปูมันตะกี้มันต้องกินนะเหมือนมันหนีอะไรสักอย่างนะครับผมไม่รู้ว่าหนีปลาไหลหรือเปล่า รู้ว่าไหล1,000,000%ครับแต่ไม่รู้ว่ามาได้ไงปูนะครับผม งงมากอ่ะโอเคถ้าเกิดใครมีประสบการณ์แบบนี้ก็ช่วยแนะนำผมทีว่าเป็นรูปลาไหลเพราะถ้าเป็นรูปูมันจะแบน แบนนะครับผม มันจะเป็น อันนี้มันกลม มันกลมเหมือนตัวปลาไหลอะ รูมันกลมเหมือนตัวปลาไหลแล้ว มันดิ่งวืบแล้วมันอันนี้ลงนะครับ ดิ่งลงน้ำเลยวืบลงไปเลย จุ่มลงไปก็น้ำขึ้นลงขึ้นลง ถือว่าแปลกครับผม อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า <laughs> คลิปหน้ามาตรการอะไรตัวเนี้ยเดี๋ยวใช้เหยื่อหอยเชอรี่เพราะว่ามันเหนียวมันแน่นครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับผม ก็สรุปคือไม่ได้สักแต้มนะครับ เจออะไรแปลกๆประหลาด แล้วก็ ไอ้รูฝั่งนู้น ผมฝากถามนิดนึง รูฝั่งนู้น ผมเจอเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เห็นเป็น เรียกว่าอะไร ตัวลูกปลาไหลอะแดงๆแย้มเลย อย่างนี้เป็นร้อยๆเป็นพันตัวเลยปากรู ผมก็ไม่ใส่นะครับ พอมาอีกวันสองวัน ผมไปดูกับเซียนนุ มันเป็นเหมือนไข่ฟองๆนะครับ เหมือนไข่ปลาไหลไข่อะเป็นฟองๆเต็มเลยอ่ะผมก็ไม่ได้ใส่อีก แต่ไปรอบสามไปดูอีกนะครับ ไอ้ฟองหายหมดเลย ฟองหายเกลี้ยงเลยครับ แต่รูปลาไหลยังใหญ่เหมือนเดิมนะใหญ่มากนะฮะลูกปลาไหลก็ไม่เห็นอยู่หน้ารูแล้ว ฝากถามว่าแบบนี้คือมันย้ายออกเลยหรือว่ายังไงครับ อันนี้ผมไม่เคยเจอนะ ฝากถามเซียนปลาไหลที่เขาหามาหลายปีแต่ผมเพิ่งหาปีที่แล้วกับปีนี้ครับผม มันเป็นยังไงครับผม มันเกิดจากอะไรมันไม่อยู่แล้วหรือว่าไง ลูกมันย้ายออกแล้วหรือว่าไงผมจะได้ใส่ครับผมเพราะอันนี้ผมไม่ได้มั่นใจว่าผมก็ไม่ใส่เพราะกลัวว่าถ้าใส่แล้วได้แม่มาแล้วเดี๋ยวลูกมันจะตายหมดนะครับ ถ้าเกิดมันออกมาแล้วเดี๋ยวเกิดยังไงก็ผมจะได้เอาไปใส่นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับฝากคำถามด้วยนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม มาคอมเมนต์มาคุยกันไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ